สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนท่อน Solo เพลงครึ่งทางของ Loso นะครับสำหรับเพลงนี้นะครับการนับจังหวะก็จะเป็นสัดส่วนของ 6-8 นะครับจังหวะ 6-8 เพลงนี้จะอยู่ที่คีย์ของ D minor ครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นท่อน Solo กันครับสำหรับ Solo วรรคแรกนะครับ เราจะเริ่มที่การสไลด์สายเข้ามาที่สาย 4 ช่อง 12 นะครับ แล้วก็สาย 3 ช่อง 10 ตรงนี้ดีดแล้วก็หยุดเสียงนะครับ นะครับแล้วก็ดันสาย 3 ช่อง 12 ไป 1 เสียงเต็มครับ พอดันไป 1 เสียงนะครับมันจะมีการไว้บาโต้นะครับ ต่อด้วย สาย 3 ช่อง 10 12 นะครับแต่ดีดทีหนึ่งแล้วก็หยุดเสียง แล้วก็ดันสาย 3 ช่อง 12 1 เสียงเต็ม เหมือนเดิมครับ สังเกตว่าพอดันขึ้นไปปุ๊บถ้าฟังเพลงต้นฉบับนะครับในสำเนียงพิเศษพอดันสายปุ๊บจะมีการแบบค่อยๆขยี้นะครับ ต่อด้วย ต่อไปเราจะเล่นที่สาย 2 ช่อง 10 กับ 13แล้วก็หยุดเสียง นะครับแล้วก็ ตรงนี้เราจะดันสาย 3 ช่อง 12 ขึ้นไปก่อนนะครับ ลักษณะสำเนียงจะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็ pull off มาสาย 3 ช่อง 10 นะครับ แล้วก็ลงที่สาย 3 ช่อง 12 นะครับดีด 3 ทีครับ 2 ทีแรกหยุดเสียง รวมกันทั้งหมดครับ จะเป็นแบบนี้ครับท่อนต่อไป ก็คือสาย 3 ช่อง 10 แล้วก็ดันสาย 3 ช่อง 12 1 เสียงเต็มหยุดเสียง เสร็จปุ๊บนะครับนิ้วเราจะหล่นกลับมาที่เดิม เราก็ดีดอีกทีพร้อมกับดันไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็กลับมาที่ pull off สาย 3 ช่อง 10 ครับ เสร็จปุ๊บเราจะมาลงที่สาย 4 นะครับ สาย 4 ช่อง 12 ครับ pull off ไปช่อง 10 ตบมาช่อง 12นะครับ 12 ตอนสุดท้ายเนี่ย2ทีนะครับ เดี๋ยวเล่นรวมทั้งหมดครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราก็ยังคงเล่น3โน้ตแรกเหมือนเดิมนะครับก็คือสาย 4 ช่อง 12 สาย 3 ช่อง 10 สาย 3 ช่อง 12 ดัน 1 เสียงนะครับ ตอนนี้เราจะมาเล่นที่สาย 1 แล้ว นะครับ Pentatonic D minor สาย 1 ช่อง 10 สาย 2 ช่อง 13 สาย 2 ช่อง 10 แต่ตรงนี้จะค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ดันสาย 3 นะครับช่อง 12 1 เสียงเต็ม สาย 3 เนี่ยดัน 1 เสียงเต็มแล้วเราจะโยกกลับมาที่เดิมนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับเราจะสไลด์ไปกลับนะครับที่ 12 14 12 นะครับ ตรงนี้จะค่อนข้างเร็วนะครับ พอสไลด์ไปกลับแล้ว มาลงที่ 10 แล้วก็ 12 นะครับก็จะเป็น นะครับถ้าเร็วๆตามเพลงก็เป็น นะครับต่อไป สไลด์เข้ามาสาย 3 ช่อง 12 สาย 2 ช่อง 10 11 ต่อไปนะครับ สไลด์สาย 2 ช่อง 11 ไป 13 ดีดสาย 2 ช่อง 11 นะครับ Hammer on Pull off 11 13 11 สาย 2 ช่อง 10ต่อมานะครับเสียงสูงครับ ต่อมาเราจะสไลด์ยาวมาที่สาย 1 ช่องที่ 17 นะครับโน้ตตัว A แล้วก็ดีดตรงนี้นะครับ5ทีนะครับตั้งแต่ดีดที่สไลด์มา5ทีนะครับแล้วก็ดันสาย 1 ช่อง 20 1 เสียงเต็ม ตรงนี้พอเราดันปุ๊บเราไว้บาโต้เลยนะครับ นะครับก็เป็นอันจบท่อน Solo ทั้งหมดครับเดี๋ยวผมจะเล่นรวมทั้งหมดช้าๆนะครับ ยังไงก็ลองฝึกซ้อมดูครับสำหรับท่อน Solo เพลงครึ่งทางของ Loso ครับสวัสดีครับ